นี่ครับตัวนี้
ไอตัวนี้มันคือแวคกัมอากาศ
ครับ
คือลองเปลี่ยนดู
ครับผมเดี๋ยวตั้งตัวนี้ก่อนก็ได้ครับหรือละครับตั้งตัวนี้ก่อนน้อย
ลอง ตั้ งรอบเครื่องก่อน
ครับถ้ามันยังดับอยู่ค่อยตัวนั้นนะครับ
แล้วก็ ไอตัวนี้จะต้องเปิดล้างดูไหมเปิดดูไหม
ถ้าเปิดนี่มันก็เห็นนะครับแต่ล้างมันก็ มันมีน้ำยาล้างนะครับ
อ๋อ
ล้างคานี้ก็ได้ มันเหยียบคันเร่งก็ล้างไงครับ
หมายความว่าเราต้องถอดกรองออก
ครับคอกองตัวนี้ออก
แล้วก็ฉีดน้ำยาเข้าไปเลย
ฉีดแล้วก็แปรงลูบๆครับ
อ๋อดู
ล้างทำความสะอาด ต้องตั้งไว้
เป็นรถ
ตั้งนี้หน่อยหนึ่งก็ได้นะ
โคโรล่า AE 110เอามีไขควงตั้งได้ไหม
ไอ้100
หรือจะขับไปเลยที่อู่
แต่คงไม่ได้เอามา
ไม่แน่มาเบอร์12ตัวเดียวนี่ครับตัวตั้ง ไม่มีไม่แน่มา เกี่ยวกับอากาศนะครับ
เหรอ
ตัวนี้
มันเกี่ยวกับอากาศ
ครับอากาศมันก็เลยดับบ้างอะไรบ้างครับ
แล้วก็ไอตัว คันเร่งด้วยใช่ไหมต้องตั้งคันเร่งให้มันสูงกว่าไหม
ครับพวกสายพวกนี้มันแตกว่าเนี่ยนี่ครับมันอาจจะดับก็ได้
เออ
มัน
นี่ดีป่ะ
ครับ
ให้มันมีรู
มีรอย
รอยอยู่หน่อย
ครับผมสายพวกนี้
แตกอยู่ ต้องสงสัย
ครับ
ต้อง
สายพวกนี้แหละสายอากาศ
คือถ้าสายมันแตกเนี่ยถ้าพออากาศเข้าเนี่ยมันจะเผาไหม้
ถ้า เป็นแบบนี้ครับ อากาศเยอะกว่าน้ำมันมันก็ดับครับ
อากาศเยอะกว่าน้ำมันอีกดับอีก
ครับ ดับติด
อ๋อ
สตาร์ทติดยากตอนเครื่องเย็น
แล้ว ไอ
ตอนเครื่องร้อนเนี่ยครับ
เนี่ยมันมีผลไหมเนี่ยพวกเนี้ยแตกๆพวกเนี้ย
อันนี้หม้อลม
มีผลไหม
เกี่ยวกับลมครับเวลาเบรกถ้าเบรกแข็งก็เกี่ยวกับตัวนี้แหละ
เบรกไม่ได้แข็ง
ครับก็ปกตินะครับแต่ถ้าอากาศเนี่ยเส้นนี้เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ครับ
แต่มันจะ
เส้นนี้3เส้น
แต่ไอ้แวคคัมก็น่าสงสัยนะเพราะว่ามันน่าจะนานแล้วแหละ
สองตัวนี้ครับไม่รู้ว่าตัวไหนเสีย
เช็คดูแล้วไอ้
แต่เวลาเครื่องร้อนๆสตาร์ทยากครับ
ไม่ยากก็เหมือนที่ ช่างเขาสตาร์ทมา
ก็ยาก
สตาร์ทได้เลย
สตาร์ทปกติ
สตาร์ทได้ปกติ
นั่นแหละครับ นี่แหละสองตัวนี้แหละ
เออเดี๋ยวลองไปไล่ดู
ครับผม
เดี๋ยวถ้างั้นเอากลับไป อู่ก่อน ไปจัดการให้หน่อย
เดี๋ยวต้องโทรบอกพี่ก่อนนะ
ไม่ต้องโทรเอาเข้าไปเลย
ไปเลยนะ
บอกว่ารถของอาจารย์ใหญ่แค่นั้นแหละเดี๋ยวพี่ก็รู้ เอาเข้าไปดูเลย
ได้
กลับไปซิ่งใหม่
ขับนำเลย อันนี้ออกไปทางนี้
<laughs>
เออนี่เดียว
ตรงไปเลย
จำได้ไหม
จำได้ครับเดี๋ยวนะ
โอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่
ซอยไม่หมู่บ้าน
เขาบอกลูกพี่ว่ามันดับบ่อย
เออบอกไปให้เขาแก้ไขหน่อย พอดีอาจารย์ใหญ่มีรถใช้แล้ว รถคันนั้นจอดซ่อมมาตั้ง10 เดือนนะ ก็มีคันนี้ที่ใช้ทุกวัน
โอ้
เนี่ยเพิ่งไปติดฟิล์ม
แต่ก็ขับได้ปกตินะคันนี้มันเพิ่งมาดับวันนี้
ขับได้ปกติดีใช้ดี
ครับ
จะขายก็เสียดาย เอาพี่เกิร์ดลบรถ โคโรล่า AE 110นะ
ไปนะครับอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับไป
อยู่ใกล้นี่เอง ไปไหนอีกอ่ะ
ไปแล้ว
ไปบุรีมือ